ดีต่อใจจริงๆค่ะ นนกุล และครอบครัวมาให้กำลังใจสาวแอฟทักษอรค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ หนุ่มนนกุลพร้อมด้วยครอบครัวค่ะ เดินทางมาให้กำลังใจแอฟทักษอร ร่วมอาลัยคุณพ่ออนุสรณ์เป็นภาพที่ดีต่อใจต่อใครหลายๆ คนเลยทีเดียวค่ะ ภาพนี้ดีต่อใจแฟนคลับมากๆค่ะ เมื่อได้เห็นพระเอกรูปหล่ออย่างนนกุลเดินทางมาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมคุณพ่อของแอฟทักษอรนะคะ พร้อมกับมาให้กำลังใจสาวแอฟทักษอรด้วย เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจที่ดีและเป็นรอยยิ้มของกันและกันเลย ในวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาบรรยากาศสวดพระอภิธรรมของคุณพ่อ ทุกคนก็มาให้กำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนในวงการและนอกวงการค่ะ มาร่วมอาลัยกันแน่นศาลา หนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของสันติธรกุล ซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มนนกุลค่ะ มาแสดงความเสียใจต่อแอฟทักษอรและครอบครัวพักสุขเจริญด้วย ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ดีต่อใจ แฟนคลับเห็นอบอุ่นหัวใจแทนจริงๆค่ะ เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ